กล้าสามารถเป็นยิ่งนัก ครั้นที่กูจะฆ่ามึงให้ตายเสีย ก็คงจะเสียดายด้วยฝีไม้ลายมือของมึง แต่กูไม่ฆ่ามึงหรอก กูจะยื่นข้อเสนอให้กับมึง จงไปกราบ เป็นจารบุรุษ แห่งอังวนครต่อพระท่านมังระ ขายชาติขายแผ่นดินอโยธยา แล้วไปอยู่กับกู
ขอพระสยามเทวาธิราชนั้นจงเป็นทิพยาน ว่าบรรพชนของข้าพเจ้าผู้ล่วงลับจะได้สดับรับรู้ ว่ากูจะตาย แนบพักลงสู่พระธรณี แต่จะมิขอ โอนสัญชาติ ไปอยู่กับพระเจ้ากรุงมังระ และเนเมียวสีหบดีเป็นเด็ดขาด
ถ้าเช่นนั้นทหารของกูฟังคำสั่ง
ว่าไงนะพี่
บุกเข้าสู่บ้านแม่ลากาหลง เผาให้ราบเป็นหน้ากองไป
ได้เลย ไม่ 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 ได้โปรด ได้โปรด ข้าพเจ้ายอมแล้ว ยอมแล้ว
เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ขุนณรงค์ต้อง
หยุดคำสั่งก่อน
ไม่ให้สิ้นแผ่นดินอโยธยา
อย่า อย่า
กูเข้าใจ ด้วยความรักชาติรักแผ่นดินของมึง แต่ในเมื่อมึงยอมสวามิภักดิ์ต่ออังวะ กูจะให้มึงดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
ขอจงเป็นทิพยานด้วย ว่าข้าพเจ้าจะดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเพื่อเป็นสักขีพยาน ขอให้ท่านละซึ่งชีวิตกษัตริย์ และทหารหาญผู้จงรักต่ออโยธยาด้วยเถิด
ได้ ไอ้ขุนณรงค์ น้ำที่มึงดื่ม ไม่ใช่น้ำพิพัฒน์สัตยาแต่เยี่ยงใด แต่มันเป็นน้ำมนต์ดำแห่งพม่ารามัญ หากวันใดวันหนึ่ง มึงคิดคดทรยศต่อแผ่นดินพม่า ดาบร้อยเล่ม เข็มร้อยอัน จะปักเข้าสู่ทรวงอก มึงจนเจียนตาย เข้าสู่อังวะ เปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นมังสีทอง
เนเมียวสีหบดี
ต้องทิ้งชาติ ทิ้งแผ่นดิน
มือหลานประสานมือแฟน เกี่ยวแขนกันไปทางนี้
ปาโป่งก็ปาโป่ง ปาแจก
เรามีสายสิญจน์แจก
ปาแตก แจกตุ๊กตาหมี
เอามาไข่ปาลูกนิมิตแตกแล้วแจกโบสถ์ ดูสิเขาจะเอาร้านไหน ไอ้เด็กที่
อะไรเนี่ย
ไปไป ไม่ต้องขายละ มึงไปไหนก็ไปไป เออ รำวงแล้ว เอ้ย แล้วนางรำ
นี่รำแล้วเนี่ย
นางรำ
แล้วนางรำมีอยู่แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่ กูหานางรำมาจากเลียม
คนนำอะเหรอ
เลียมดาราน้อย เฟิร์สแกเฟิร์ส
อุ้ย ดังแล้วนะ
เออ มาจากราชบุรีด้วย
แล้วไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย
ดูสิ ดูสิ รถมาหรือยัง
รถทัวร์นะใช่ไหมน่ะ รถทัวร์มาแล้ว รถทัวร์
นางรำมาแล้วจ้า
ถอยหลังมาเลยค่ะ
เลี้ยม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 ฮะ เลี้ยมเลี้ยมเลย เลี้ยมเลยแล้วเลี้ยม
ใครเลียมค่ะ อันนี้ไม่ใช่เลียมค่ะ
นี่ใครอ่ะ
แม่เมืองอยุธยาค่ะ
ไอ้ต้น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  ไอ้ต้นคนเดียวเลย
คนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยมันล้วน
ใครอ่ะ
นี่มึงออกมาจากต้นกล้วยวะเนี่ย
ดังใน TikTok
ไม่ใช่ วันนี้ไปร้านไหนนะ
แต่งเอง
เออ บาร์เอามาเต้นนำเด็กๆมาหน่อย
อ๋อแดนเซอร์เหรอคะที่ติดต่อไป
จ้ะเอ๊ะเอ๊ะถนัดสไตล์ไหนคะไอเพลงที่เต้นอยู่ประจำประจำ
อ๋อ มันนึกชื่อไม่ออกแต่ถ้าพอจะเต้นได้ค่ะ
ไอยังไงลองฟังจะ ซุปลุมบ้าลุมบ้าสามชา ชาชาชา อะไรเนี่ยตะลุงโอ้ไอเหี้ยเพลงเหี้ย
เพลงอะไรเต้นได้หมดแล้วค่ะ
อ้าว30ยังแจ๋ว
8 ธันวาคม 2562 พาแม่มาดูลิเกการกุศล ที่โรงละครแห่งชาติ ข้างสนามหลวง เอารถไปจอดไว้นู่นกระทรวงมหาดไทย โรงละครแห่งชาติ วันที่ 8 ธันวาคม 2562 มาดูลิเกการกุศล พาแม่มานะมากัน7 คน พี่นุชพี่เน่งพี่เปิ๊ะแล้วก็ไอ้เปิ๊ะแล้วก็เมียผมแล้วก็ผม บัตรค่าเข้าชมคนละ600 บาท มาสองมาสอง